มาครับกับการ์ดดิจิมอนชุดใหม่ครับ นี่ Sister Order EX10 ซึ่งการ์ดที่ผมอยากได้จริงๆเนี่ย ก็จะเป็นตัวของนี่ฮะ beelzemon ครับโอ้โหโคตรเท่ครับ เป็นแบบอากิระรู้จักปะอากิระซึ่งชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวพวกตัวละครตัวร้ายทั้งหมดนะครับของดิจิมอนนะครับในภาคของซีรีส์ anime ก็มีตั้งแต่อโพคาริมอนนะครับมีเวเรียเรเดมอนด้วยนะครับอุ๊ยอันนี้เป็นขอบนี่นะหนึ่งกล่องมีหนึ่งใบครับ ออกเป็นยูกิโอะ นี่จำคนนี้ได้ไหมใน Digimon Adventure Zero Two เพื่อนๆดูดีๆนะครับ ผมว่ามันใช่ ผมว่ามันใช่ <laughs> ได้แล้ว <laughs> นี่คือ beelzemon Sec PA ครับ Oh my god ยับ โอ้ย ผมรักบันได ผมรักดิจิมอน ผมรัก beelzemon โอ้ย <gasps> blackwargreymon Oh my god โอ้ย ไม่คิดว่าจะได้เนี่ย blackwargreymon ครับ นี่ระดับ SR ธรรมดาโหถ้ากับ PA ก็เท่โคตรเท่ อย่าให้ดูเลยคุราตะนะของเบมอนเด็กโอ้ โอ้อโพคาริมอนแต่ใบธรรมดาครับ ถ้า PA ก็จะอีกแบบหนึ่งครับ <laughs> คุ้มๆครับ กล่องเดียวครับ ได้ใบนี้ก็คุ้มแล้วครับ แพงกว่าทั้งกล่องแล้วเนี่ย